พอเริ่มที่จะตั้งคันได้ หลังจากปล่อยเซฟไป สามถึงสี่ รอบนะครับ สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือ ค่อยๆล้างมันไว้แล้วก็บังคับให้มันมาในทิศทางที่จะไม่พาเราไปเข้ากอหญ้าริมชายฝั่งนะครับ หรือพาไปเข้าตอความรู้สึกในตอนนั้นเหมือนงัดอยู่กับตอยังไงอย่างนั้นเลยครับ ด้วยที่มันเป็นคันทูแพ็คนะครับ ก็จะยากค่อนข้างยากในการที่จะงัดปลาให้ลอยขึ้นนะครับเวลาผ่านไปราวๆเกือบ ยี่สิบ นาที ก็เริ่มงัดปลาลอยขึ้นมาได้นะครับ ในใจก็ยังแอบกังวลกลัวว่าตะขอมันจะง้าง หรือไม่ปลาก็ดิ้นสะบัดหลุดไปนะครับและแล้วในที่สุดปลาก็ยอมให้เราลากเข้าสวิง หลังจากต่อสู้กันมาราวๆ ยี่สิบห้า นาทีเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักปลากันดูครับ